นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้คือนโยบายที่ประชาชนเป็นกลไกสำคัญในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจผ่านสิทธิการใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท ผมขอฝากนโยบายนี้ให้ประชาชนทุกคน ถ้ารายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท แต่มีเงินฝากน้อยกว่า ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ รายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น บาท แต่มีเงินฝากมากกว่า ห้าแสน บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกัน ร่วมกันใช้สิทธิ์ด้วยความภาคภูมิใจ เพราะท่านเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติของเรา ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่ไม่ใช่การสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้ แต่เป็นการเติมเงินลงไปในระบบเศรษฐกิจผ่านสิทธิการใช้จ่าย
กำลังเข้าพื้นที่เรดโซนอย่างเต็มตัวสำหรับเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังที่พยายามเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตามที่หาเสียงไว้ ถึงแม้ประเทศต้องใช้เงินมหาศาลถึง ห้าแสนล้านบาทผ่านวิธีการออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้มาก็ตามแต่เงื่อนไขเรื่องการกู้เงินครั้งนี้ได้ปลุกกระแสต่อต้านจากฝ่ายการเมืองขั้วตรงข้ามมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะประเด็นที่ก่อนหน้านี้เศรษฐาออกมายืนยันหนักแน่นว่าจะไม่กู้เงินมาดำเนินโครงการนี้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เคยประกาศไว้ก่อนการเลือกตั้ง สถานการณ์นับจากนี้จึงเต็มไปด้วยปัจจัยแทรกซ้อนในเกมแห่งอำนาจและผลประโยชน์ เพราะการมุ่งหน้าฟื้นศรัทธาของพรรคเพื่อไทยให้กลับคืนมากลายเป็นเดิมพันอนาคตทางการเมืองของเศรษฐาไปแล้ว เมื่อพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านเต็มไปด้วยกับดักระหว่างทางอยู่มากมาย ถึงแม้เศรษฐาจะมั่นใจในเสียงของรัฐบาลเพียงใดก็ตามแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าทุกเสียงโหวตของสสในสภามีมูลค่าที่ต้องจ่ายทั้งสิ้น สถานการณ์ตรงนี้เองที่หลายฝ่ายมองว่าอาจเข้าทางบางกลุ่มในพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคที่ลึกๆก็ไม่เห็นด้วยกับการแจกเงิน โดยอาศัยจังหวะนี้ตีรวนสร้างแรงกระเพื่อมเพื่อหวังต่อรองผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ทำให้ต้องจับตาว่าท่าทีของเศรษฐาต่อการแก้สถานการณ์การเมืองในเกมต่อรองผลประโยชน์จะออกมาอย่างไรที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าหากพรรคร่วมรัฐบาลหรือนักการเมืองคนใดมาเล่นเกมต่อรองมากเกินไปในมือเศรษฐาก็มีไพ่ตายการใช้อำนาจยุบสภาเพื่อกดดันกลับไปที่กลุ่มการเมืองได้เช่นกันแต่ในจังหวะที่เต็มไปด้วยแรงเสียดทานก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่น่าสนใจคือทักษิณชินวัตรและคนในครอบครัวจะมีอิทธิพลเหนือกว่าเศรษฐาจนสามารถกำหนดทิศทางของนายกได้จริงหรือไม่ เพราะการเดินหน้าโครงการเรือธงครั้งนี้ก็ย่อมมีผลไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นกันที่สำคัญโครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระต่างๆที่อาจมีส่วนร่วมเข้ามาตรวจสอบหรือยับยั้งนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องใช้เงินจำนวนมากจากสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลถึงผลกระทบระยะยาวจะส่งผลให้กับประเทศ นอกจากนี้อาจถูกตีความได้ว่าโครงการใหญ่ของรัฐบาลอาจขัดต่อยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพราะที่ผ่านมาในช่วงที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อสภาก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดที่มางบประมาณ ก็เพราะกังวลว่าจะถูกร้องเรียนว่าขัดต่อยุทธศาสตร์ชาติที่ให้คำนึงถึงความพอเพียงหรือไม่ดังนั้นเส้นทางของเศรษฐากับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย จนกว่าจะเดินไปถึงเป้าหมายการแจกเงินในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะขณะนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกผลงานของรัฐบาลเศรษฐาย่อมมีผลต่อคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยในยุคที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคอย่างแน่นอน